สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ สวัสดีพี่ป้าน้าอานะครับ น้องๆนะครับ พี่ๆนะครับ วันนี้นะครับพี่เจมส์นะครับ บ่ายๆนะครับ เรามาทำคลิปคันนี้กันดีกว่านะครับ คันนี้คูโบต้า L 4018 นะครับเพิ่งเข้ามาหาพี่เจมส์นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาหาพี่เจมส์นะครับ โดยตัวเครื่องดีนะครับ คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับจะพามาชมนะครับ เริ่มจากปากใบดันนะครับ ปากใบดันสวยๆแบบนี้สวยนะ แบบนี้ปากใบดันสวยนะครับ คันนี้มาพร้อมนะครับ มาพร้อมกาดด้วย อย่างสวยนะครับ มาพร้อมกาดด้วยนะครับกาดหรือกันชนนะครับสวยๆนะครับ คันนี้ผมให้ยางไปใหม่นะครับนี่ยางใหม่แล้วนะพอดีฝนตกนะครับเมื่อเช้านี้ฝนตกไม่ได้ทำคลิปตอนเช้านะครับเรามาทำคลิปตอนบ่ายกันนะครับ สวยๆนะครับยางหน้าใหม่นะยางหน้าใหม่คันส่งนะครับยังเป็นคันส่งเดิมแท้คูโบต้านะครับคันส่งเดิมแท้คูโบต้าแล้วก็ เพลานะครับยังไม่ผ่านการแกะนะครับดูชุดด้านหลังนะครับดูชุดท้ายนะครับขอโทษทีนะครับชุดช่วงล่างนะครับยังสวยๆอยู่นะครับ นี่เดิมนะนี่เดิมนี่เดิมห้องคงห้องคัดก็ไม่ผ่านการแกะนะครับสวยๆนะครับคันนี้สวยๆ คันนี้สวยๆ คูโบต้า L 4018คันนี้นะครับสวยๆนะ ตัวนี้คือ สีเดิมมาจากเขานะครับมาจากเจ้าของเก่า ก็รถก็จะมีร่องรอยนะครับแต่ไม่ได้เป็นสนิมนะแต่ไม่ได้เป็นสนิม เป็นบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ถึงกับผุอ้าวให้ดูตัวจริงดูตัวจริงเลยนะครับก็จะมีนะครับก็จะมีรถก็จะมีร่องรอยมั้งครับ มีสนิมบ้างนะครับแต่ไม่ถึงกับผุนะครับไม่ถึงกับผุแต่โดยรวมแล้วรถคันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรถนะครับคือเราใช้พละกำลังของรถนะครับใช้แรงนะครับใช้ระบบนะครับ พวก องค์ประกอบต่างๆนะครับเป็น ก็ไม่ได้ มีส่วนนะครับมาทำให้งานเรา บกพร่องนะครับหรืองานเราไม่สำเร็จนะครับมันขึ้นอยู่ที่แรงนะขึ้นอยู่ที่แรงขึ้นอยู่กับที่ระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับหางหลังนะครับพละกำลังนะครับคันนี้นะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ 1,600 ชั่วโมงกลมๆนะพี่เจมเป็น 1,600 ชั่วโมงกลมๆนะครับคันนี้สวยๆนะครับให้เที่ยวชั่วโมงการทำงาน เรามาดูชุดท้ายกันดีกว่านะครับเพราะชุดนี้พี่ให้ดูแล้วนะครับยางหลังนะครับยางหลังเป็นยางหลังติดรถนะยางหลังติดรถนะครับสภาพอยู่ประมาณสัก 60% นะครับสวยๆนะขอบกระทะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับก็จะมีร่องรอยสีเดิมนะครับ ร่องรอยทำสีเดิมจากเจ้าของเก่า มาดูชุดท้ายกันนะครับชุดท้ายสวยๆนะ ชุดท้ายสวยๆและมาร์กโรงงานยังอยู่นะ โอ้ลงหัวน็อตนะครับจุดมาร์กโรงงานยังอยู่นะครับ สวยๆนะครับคันนี้นะครับ สวยๆชุดหลังสวยๆ นี่สวยๆนะครับ อะไหล่ครบนะอะไหล่ครบคันนี้อะไหล่ครบนะครับ กล่องเครื่องมือก็มีบ้างนะครับรถมือสองนะเป็นมนต์เสน่ห์นะครับพวกนี้ก็สวยๆนะครับยังคงใช้งานได้ดีหางลากเทเลอร์ก็ มีมาให้นะครับมาดู PTO ปั่นหน้าโอ้มีแต่ขี้ดินนะครับไม่ค่อยได้ปั่นนะขี้ดินนะเข้าไปข้างในนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับไม่มีรั่วซึม แต่ผมซูมมาซูมให้ดูใกล้ๆจะออกอีสานหน่อยนะครับผมเป็นคนสกลนครนะครับเพราะไทยสอดลาวนะครับ สวยๆนะครับ สวยๆเลย อุปกรณ์ครบนะครับนะอุปกรณ์ครบ ไฟทรงไฟท้ายก็เดิมนะครับเดิมแท้คูโบต้านะครับ ยางหลังฝั่งนี้นะครับก็สวยๆนะครับอย่าเป็นยางติดรถนะครับ สวยๆนะครับ เดิมๆนะเดิมๆ คัดไม่ผ่านการตัด ไม่มีรอยตัดไม่มีรอยตัดคัดนะครับ คันนี้ สวยๆนะครับท่อปงท่อแป๊บก็เข้ารูปปกตินะครับ มาดูชุดช่วงล่างนะครับช่วงล่างนะครับ แห้งดีนะไม่มีรั่วซึมนะ ไม่มีรั่วซึมนะแล้วยังไงนะครับก่อนลูกค้าซื้อนะก่อนส่งมอบนะครับเดี๋ยวทีมช่างเรานะครับเขาก็จะตรวจสอบระบบให้นะครับตัวพวกรั่วซึมต่างๆนะครับเช็คให้นะครับ สวยๆรอยมาร์กโรงงานยังอยู่นะรอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบนะครับทุกจุดนะ ยังคงเป็นอะไหล่เดิมอะไหล่แท้คูโบต้าคันนี้นะครับคันนี้จดทะเบียนปี63นะ คันนี้จดทะเบียนปี63นะครับ พี่เจมส์เสนอขายเพียงนะครับ 349,000 บาทนะครับอุปกรณ์เป็นใบดันนะครับเป็นใบมีดดันดินหน้านะกับผานหลังนะครับแต่พี่เจมส์ไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับเพราะผานหลังอยู่สาขาหนึ่งนะครับเลยไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับสวยๆนะใครที่กำลังมองหารถ40แรงนะครับไม่ควรพลาดบอกอันนี้ก่อนไม่ควรพลาดนะครับราคาเบาๆนะครับ40แรงปี63ราคาเบาๆย้ำอีกครั้งนะครับ 349,000 บาทอุปกรณ์เป็นใบมีดดันดินหน้าและผาน5นะครับ สวยๆนะ สวยๆลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถอยู่นะครับหารถ40แรงนะครับ เอาไปใช้งานในไร่ในสวนในนาเขาตอบโจทย์นะ ปากใบมีดเขาใหญ่นะครับปากใบมีดเขาใหญ่มันกวาดได้เยอะนะครับมันดันได้เยอะนะครับพละกำลัง40แรงม้านะครับคันนี้นะครับ สำหรับใครสนใจนะครับก็สามารถทักพี่เจมส์ได้นะครับทางใต้คลิปนี้เลยนะครับทักทาง YouTube เลยนะครับ ทักได้เลยนะครับสนใจก็คันนี้นะครับสนใจก็ทักได้เลยเบอร์โทรพี่เจมส์นะครับ0835388071นะครับพี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับสาขา3อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับจะส่งรถทุกจังหวัดนะครับลูกค้าไม่สะดวกมานะครับวิดีโอคอลดูรถกับพี่เจมส์ก่อนได้นะครับก่อนทำธุรกรรมด้านการเงินต่างๆเน้นย้ำนะครับช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับ ให้เห็นหน้าพี่เจมส์เนี่ยคุยเห็นหน้าคุยเห็นรถนะครับก่อนทำการ โอนมัดจำนะครับ ถ้าก่อนทำการโอนมัดจำนะครับ รถกับพี่เจมส์นะครับ ต้องมัดจำก่อนนะก่อนส่งนะ <laughs> เพราะว่า พี่เจมส์ก็ต้องมีค่าขนส่งนะครับ เราต้องจ่ายค่าขนส่งให้บริษัทขนส่งเขานะครับมีมัดจำนะครับ มีมัดจำค่าขนส่งนะครับ ทุกๆเคสนะครับ ไม่ว่าใกล้หรือไกลนะครับ เพราะเราก็ต้องจ้างขนส่งเอกชนนะครับ ไปนะเราต้องจ่ายค่าขนส่งเขาก่อนนะครับ สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ ก็สามารถทักพี่เจมส์อีกรอบนึงนะครับ ที่เบอร์โทร 0835388071 นะครับพี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขา 3 อำเภอแกลงจังหวัดระยองไปละครับ ขอบคุณมากครับ